สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับ โปรแกรมตารางนัดหมายนะครับ เป็นโปรแกรมที่มีชื่อว่า Mozilla นะครับ Thunderbird ครับ ซึ่งเราสามารถโหลดได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท thunderbird ดอท เน็ต นะครับ ซึ่งเมื่อเรากดดาวน์โหลดแล้วนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตามปกตินะครับ แล้วก็ให้ใส่ชื่อนะครับ ชื่อแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็อีเมลนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการใส่ครบทุกอย่างแล้วนะครับ อีเมลที่เราใส่ไปก็จะมาเชื่อมต่อกับหน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่มีชื่อว่า Mail นะครับ ซึ่งเมื่อเราเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อข้อความด้วยกันด้วยนะครับ ซึ่งการเพิ่มอีเมลนะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้มากกว่าหนึ่งอีเมลนะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มจากตรงนี้เลยนะครับ เพิ่มอีเมล ไปกด Option นะครับ แล้วกดกดการตั้งค่าบัญชีนะครับ แล้วก็การจัดทำบัญชีนะครับ แล้วก็กดบัญชีจดหมายนะครับ เพิ่มบัญชีจดหมายนี่นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม Gmail นะครับ ได้มากกว่าหนึ่ง Gmail แล้วนะครับ ใส่ชื่อเต็มครับ อีเมล address แล้วก็รหัสผ่านนะครับ อันนี้นะครับเป็น Gmail ที่ผมเพิ่มมาก่อนเข้าแอปนะครับ แล้วก็เป็น Gmail อันนี้ก็เป็น Gmail ที่ Gmail ที่ผมเพิ่มมาในภายหลังนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นการโฟลเดอร์ภายในเครื่องนะครับ ซึ่งเราซึ่งครับในหน้านี้นะครับเราสามารถรับข้อความได้ครับกดรับข้อความจากตรงนี้เลยครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นการสร้างข้อความใหม่นะครับ เป็นการสร้างข้อความเพื่อส่งให้คนอื่นที่เราต้องการส่งนะครับ ซึ่งเราส่งจากนะครับส่งจาก Gmail ที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วหรือถ้าเรากดเลือกตรงนี้นะครับ เราก็จะเป็นการส่งโดยใช้ Gmail อันนี้นะครับ อันนี้เป็นชื่อถึงใครนะครับ ก็จะเป็น Gmail เหมือนกันนะครับ ก็เป็นนี่ก็เป็นหัวเรื่องนะครับ ก็นี่ก็เป็นเนื้อหานะครับ ที่เราที่เราต้องการส่งนะครับ ซึ่งเนื้อหาที่ต้องการส่งนี้มันสามารถปรับแต่งได้คล้ายๆกับ Microsoft Word นะครับ แต่มันจะมีข้อจำกัดบางอย่างครับ เครื่องมืออาจจะไม่เยอะเท่า Microsoft Word นะครับ ครับ หน้าต่อมาก็เป็นหน้า Address Book นะครับ ซึ่งหน้า Address Book จะเป็นหน้าที่เราจะสามารถเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อได้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับ เราจะสามารถสร้างสมุดรายชื่อได้จากตรงนี้เลยนะครับ เป็นการสร้างสมุดรายชื่อผู้ติดต่อครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้างชื่อสมุดรายชื่อนะครับ พอใส่ชื่อชื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมันก็ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ครับ เมื่อสร้าง address book เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ครับตรงนี้ครับ พอคลิกไปแล้วนะครับ คลิกไปแล้วก็จะมีการใส่ชื่อต้นนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็เป็นการใส่ display name ก็คือชื่อที่ต้องการแสดงนะครับ แล้วก็ชื่อเล่นนะครับ แล้วก็ Gmail นะครับ ถ้าอย่างนี้จะเป็นต้องใส่นะครับ ส่วนที่เหลือไม่จะเป็น phone number ครับเป็น chat account เราไม่เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ พอกรอกพอกรอกที่จะเป็นเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถเลือกว่าเราต้องการ add คนคนนี้นะครับ หรือเป็นผู้ติดต่อลงไว้ในสมุดเล่มไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะบันทึกไว้ในนี้นะครับนะพอกด save ปั๊บนะครับ เราก็จะมาขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีชื่อครับชื่อต้นนะครับชื่อต้นนามสกุลแล้วก็ Gmail นะครับ ครับ เมื่อเราเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อได้นะครับ เราก็สามารถส่งข้อความไปหาได้นะครับ เป็นเป็นการเพิ่มอีเวนต์หรือเพิ่มการนัดหมายกันได้ตรงนี้ครับ แล้วก็ สามารถค้นหาได้ตรงนี้เลยครับ ครับต่อมานะครับเป็นหน้า แล้วอันนี้อันนี้นะครับเป็นการ new list นะครับเป็นการสร้าง list นะครับ list ขึ้นมา list รายชื่อขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มไปยังสมุดรายชื่อตรงนี้ครับ แล้วก็ชื่อรายชื่อชื่อรายชื่อคำปานะครับ นี่เป็นการ import รายชื่อจากที่ต่างๆนะครับนี่เป็นคำว่า all tag นะครับ นะครับ ต่อมาครับเป็นหน้าที่มีชื่อว่า calendar นะครับ ครับเป็นหน้า calendar นะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่เป็นตารางนัดหมายนะครับ เป็นหน้าที่สามารถเพิ่มอีเวนต์จาก เป็นหน้าที่เราสามารถเพิ่มนัดหมายได้จากตรงนี้เลยนะครับ ครับ การเพิ่มอีเวนต์ครับ เราสามารถเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับ เป็นการเพิ่ม การนัดหมายหรืออีเวนต์นะครับที่ตรงนี้เลยนะครับ หรือเราจะสามารถลากลากมาเป็นช่วงเวลาก็ได้นะครับ ลากมาอย่างนี้นะครับ พอลากมาแล้วครับเราก็สามารถดับเบิลคลิกไปได้นะครับ เพื่อทำการแก้ไขครับ จะออกมาเป็นหน้าเหมือนกับหน้าเมื่อกี้เลยนะครับ ครับ แล้วแล้วเราก็สามารถสามารถแสดง display เป็นแบบรายสัปดาห์นะครับ หรือเป็นรายรายสัปดาห์ได้นะครับ และลังและและเราก็ยังสามารถนะครับสร้างครับปฏิทินนะครับมากกว่าหนึ่งได้นะครับ อันนี้ปฏิทิน ที่มามาตั้งแต่แรกเลยนะครับ และเราสามารถเพิ่มปฏิทินได้จากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ จะมีให้เลือกว่าในคอมพิวเตอร์เชิงฉันหรือเป็นในเครือข่ายครับ ใน ในที่นี้ผมใช้เป็น ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือจะเป็นการ พิมพ์ชื่อปฏิทินนะครับ แล้วก็เป็นการใส่อีเมลตรงนี้นะครับ ซึ่งการใส่อีเมลนี้จะเป็นการบอกบอกว่าอันนี้ใครเป็นเจ้าของปฏิทินนี้นะครับ ครับในที่ผมใช้เป็น Gmail อันนี้นะครับ ครับ เมื่อเรา ทำการลาก สร้างอีกสร้างอีเวนต์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะแก้ไขครับเพื่อเพิ่มรายละเอียดของอีเวนต์นะครับ อีเวนต์นี้เราจะมีชื่อเรื่องครับ ชื่อก็คือเป็นการอย่างเช่นประชุมครับ เป็น อีเวนต์ประชุมนะครับ ตำแหน่งตั้งครับจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งอย่างเช่น Zoom Meeting นะครับ Zoom Meeting หรือไม่ก็เป็นสถานที่ต่างๆที่เราต้องการนัดหมายนะครับ หมวดหมู่ครับหมู่จะเป็นหมวดหมู่การที่บ่งบอกว่าการนัดนัดนี้การ meeting นี้จะเป็น meeting แบบไหนครับเป็น meeting การแข่งขันการติดตามในการท่องเที่ยวครับ ต่อไปถ้าจะเป็น อันนี้จะเป็นเป็นการติ๊กอันติ๊กว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ทั้งวันครับก็คือเป็นการแบบ วันวันหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ หรือหรือถ้าไม่นะครับเราก็จะสามารถกำหนดช่วงเวลาได้จากตรงนี้เลยนะ วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ช่วงเวลาไหนถึงช่วงเวลาไหนนะครับ ครับ การทำซ้ำก็คือเป็นการทำซ้ำเหตุการณ์ที่เราตั้งค่าไว้นะครับก็คือทำซ้ำเป็นรายวันหรือเป็นรายสัปดาห์นะครับ การเตือนความจำครับคือเป็นการเตือนความจำก่อน ก่อนเริ่มการประชุมนะครับก็คือตั้งไว้ก่อนสามสิบนาทีหรือตั้งก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นคำอธิบายนะครับคือเป็นคำอธิบายที่บ่งบอกว่าการประชุมนี้หรือการ meeting นี้เป็นการ meeting อะไรเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรครับยังไงครับเป็นการเรียกเป็นการอธิบายครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นการเป็นไฟล์แนบครับซึ่งไฟล์แนบเราจะสามารถเพิ่มจากตรงนี้นะครับ เป็นการเพิ่มหน้าเว็บนะครับซึ่งเราจะใช้หน้าเว็บของ Thunderbird นะครับเพิ่ม ไปนะครับ แนบหน้าเว็บไปครับแนบในการประชุมไปนะครับ ซึ่งเมื่อแนบแล้วนะครับเราก็ครับตรงนี้จะเป็นรายชื่อผู้เข้าร่วมนะครับ ซึ่งรายชื่อผู้เข้าร่วมเราจะสามารถเพิ่มจากตรงนี้นะครับ เพิ่มรายชื่อผู้เข้าร่วมนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น Gmail ของผู้ ของผู้เชิญครับของผู้จัดนะครับ ซึ่ง Gmail นี้จะมาจาก การที่เราตั้งเจ้าเจ้าของปฏิทินนะครับก็คือเป็นตรงนี้นะครับ ถ้าเราตั้งเจ้าของเป็น Gmail ไหนนะครับเวลาเราเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อนะครับ ชื่อนี้ก็มาเป็นชื่อแรกนะครับก็คือเป็นผู้จัดตั้งนะครับ แล้วแล้วเราเราลงมาเราลงมาก็จะเป็นรายชื่อของผู้เข้าร่วมนะครับ ผมจะใช้ เป็นอีเมลอีเมลหนึ่งนะครับของผู้เข้าร่วมเป็นผู้เข้าร่วม เราก็สามารถกดคลิกตรงนี้ได้เพื่อบอกว่าผู้นี้เป็น ใครนะครับคือเป็น ผู้เข้าร่วมเพิ่มเติมหรือไม่ใช่ผู้เข้าร่วมนะครับหรือเป็นแบบ ประธานนะครับหรือจะเป็นผู้เข้าร่วมจำเป็นครับสามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้แล้วก็สามารถคลิกเพื่อเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับก็เป็นแบบกลุ่ม ทรัพยากรเป็นห้องหรือเป็นรายบุคคลนะครับ ครับเมื่อทำการ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กลับตกลงไปเลยครับรายชื่อผู้เข้าร่วมก็ขึ้นตรงนี้ครับนี่เป็นรายชื่อผู้จัดนะครับ แล้วก็สามารถตั้งข้อตั้งข้อความเป็นส่วนตัวได้จากตรงนี้เลยครับเป็นเหตุการณ์สาธารณะหรือเป็นหรือแสดงเวลาและวันที่เท่านั้นครับหรือเป็นเหตุการณ์ส่วนตัว เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วครับก็กดส่งแล้วปิดครับ เมื่อทำการกดส่งแล้วปิดนะครับการแจ้งเตือนการประชุมนี้ก็ส่งไปส่งไปให้ผู้จัดและผู้จัดแล้วก็ ผู้ถูกเชิญนะครับ แล้วก็จะมาดูใน Gmail กันก่อนนะครับ ครับผมเมื่อรอเมื่อรอสักครู่นะครับก็การแจ้งเตือนนะครับก็จะถูกส่งที่ผู้ถูกเชิญนะครับ นี่ครับ การแจ้งเตือนก็ถูกส่งมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนอะไรต่างๆที่เราตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่ง การแจ้งเตือนนี้ก็ถูกส่งไปยังไอ้ Mozilla ด้วยนะครับตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น Gmail ที่ผมเชิญมาครับเชิญเข้าร่วมนะครับก็จะขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ ครับนี่นะครับคืออันนี้ก็จะเป็น ข้อความนะครับที่ถูกส่งมานะครับ ส่งส่งมาส่งมาส่งมาเข้าที่ Gmail ของผู้ถูกเชิญนะครับนี่นะครับ นะครับก็จะมีไฟล์แนบนะครับที่ผมแจ้งมาเมื่อกี้นะครับก็คือเป็น แนบเป็นเว็บ Thunderbird นะครับ ถ้าเป็น Zoom Meeting ก็จะบางทีก็จะอาจจะเป็นแนบ การ Zoom มานะครับก็เป็นคลิกนี้เพื่อเข้าร่วม Zoom ได้ครับหรือจะเป็นที่อยู่นะครับที่อยู่การประชุมอะไรประมาณนี้นะครับ ครับ นี่คือ ครับต่อไปก็จะเป็น option งานครับงาน ก็คืออาจจะเป็นแบบ อย่างเช่นนี้นะครับก็คือ อย่างเช่นผมสร้าง meeting มามาครับเป็น meeting เกี่ยวกับ การเรียนนะครับ ก็ถ้าผมเป็นอาจารย์ครับอาจจะเป็นแบบการบันทึกนี่เป็นเหมือนการบันทึกครับว่าในการเรียนนั้นเราจะทำอะไรบ้างครับเช่นแบบฝึกนะครับ เช่นแบบฝึกครับซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะครับเหมือนกับเมื่อกี้นะครับแต่อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ครับ ถ้าเกิดว่าผม บันทึกไว้ว่าเป็นแบบฝึกนะครับแบบฝึก เช่นแบบแต่ว่าเป็นนักเรียนอาจจะทำไม่เสร็จครับอาจจะเป็นตั้งค่าแบบความ สมบูรณ์ของงานที่เรา ที่เราตั้งไว้นะครับเป็นแบบฝึกนะครับ ในการตั้งชื่อเรื่องครับเป็นที่ตั้งครับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเป็นหมวดหมู่นะครับ เวลาครับ สถานะครับอยู่บางการบางการสมบูรณ์แล้วก็ยกเลิกแล้วนะครับ การทำซ้ำนะครับทำซ้ำก็ตั้งค่าได้นะครับตั้งค่าได้การเตือนความจำก็มีนะครับก็ก่อน นะครับก่อนหลังนะครับ มีการเพิ่มไฟล์ได้ครับแล้วก็อ่านคำอธิบายด้วยแบบนี้นะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันแชทนะครับ ซึ่งฟังก์ชันแชทนี้นะครับ ครับ เราก็สามารถเริ่มต้นการใช้งานได้จากตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นการเพิ่มเครือข่ายแชทนะครับมีทั้ง ไอ อาร์ ซี ทั้ง Matrix ครับ แล้วก็ มากมายนะครับ มีสี่อย่างนะครับ ครับผมนะครับ แล้วแล้วแล้วครับก่อนจากการทำจะมาลองทดลองการใช้งานนะครับ ลองการใช้งานก่อนครับ ครับเริ่มเลยนะครับ ผมต้องการที่จะนัดหมายนะครับ การหมายการประชุมนะครับ ครับผมครับผมก็ขอนะครับ จบการนำเสนอนะครับ การใช้งานโปรแกรม Mozilla Thunderbird แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ